เราจะสามารถหาหุ้นเทคโนโลยีที่น่าสนใจลงทุนได้จากไหน จะเชื่อถือข้อมูลที่เราได้มาได้อย่างไร และในปีนี้นะครับ 2021 จะมีหุ้นเทคโนโลยีอะไรบ้างที่จะมา disrupt ธุรกิจปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ หลายๆคนหลังไมค์มาถามผมเยอะมากนะครับว่าพี่ทีเนี่ยหาหุ้นจากไหนหรือว่าพี่ทีไปเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆ หรือว่าเทคโนโลยีที่น่าสนใจเนี่ยจากไหน เท่านั้นไม่พอพี่ที โหผมเห็นนะ มีบริษัทที่หลอกลวงมากมายนิโคล่าหรือแม้แต่หลายๆบริษัทที่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วทำไม่ได้จริง หรือผู้บริหารพูดเกินที่บริษัททำได้จริงทำให้นักลงทุนต่างๆเสียหายมากมาย เราจะป้องกันการลงทุนแบบนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยนะครับคำถามแรกก็คือเราจะหาข้อมูลการลงทุนได้อย่างไรครับ ตัวผมเองก็ติดตามข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ บริษัทต่างๆที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ที่เป็นผู้นำเทคโนโลยีด้านนั้นๆอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติผมนึกถึงรถยนต์ไร้คนขับเนี่ย ผมก็จะนึกถึง Tesla Apple Google เราก็จะไปดูว่าบริษัทเหล่านี้ทำอะไรบ้าง หรือ AR VR เนี่ยผมก็จะนึกถึง Facebook Microsoft HoloLens 2 หรือแม้แต่ Google เหมือนกัน และถ้าไม่ใช่หาข้อมูลจากบริษัทที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีล่ะ เราจะหาข้อมูลจากไหนได้บ้างนะครับสำหรับผมเนี่ยแนะนำประจำเลยนะครับ CB Insight CB Insight เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลสตาร์ทอัพต่างๆ ในการ raise fund รวมไปถึงโมเดลธุรกิจใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีจ๋าๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Amazon ต่างๆนะครับ อยากให้เพื่อนลองไปศึกษาไปใช้แพลตฟอร์มฟรีกันนะครับ บอกเลยว่าอย่าเพิ่งจ่ายตังค์แล้วกันนะ แค่ของฟรีเนี่ยก็ดีมากมายแล้ว แต่อาจจะเป็นของย้อนหลังหน่อยนะครับ อันแรกก็นะครับผ่านไปแล้วนะ CB Insight อย่างที่2ครับ Crunchbase Crunchbase อาจจะเป็นแอป หรือว่าอาจจะเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ได้ให้ข้อมูลสตาร์ทอัพอะไรมากมายนะ มุ่งเน้นในการบอกมูลค่าการ raise fund การระดมทุนได้ของบริษัทสตาร์ทอัพนั้นๆมากกว่า เป็นเว็บไซต์สำหรับผมเนี่ยใช้สำหรับกรองนะครับว่าเอ้ยตอนนี้มีใคร raise fund ได้บ้างใครขอทุนได้บ้างเงินกำลังย้ายไปอยู่ตรงไหนครับ แต่ว่าเขาจะให้ข้อมูลหรือว่าชื่อบริษัทต่างๆสตาร์ทอัพต่างๆ มากมายครับ และสำหรับผมนะครับตัวที่น่าสนใจหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยอยู่ที่สตาร์ทอัพแล้วการที่สตาร์ทอัพยิ่งได้รับเงินลงทุนสูงๆ หรือมีบริษัทใหญ่ๆ มาซื้อไปเนี่ยครับแสดงว่าอันนั้นต้องดีหรือเปล่า อาจจะเป็นมุมของเอ้ยคู่แข่งหน้าใหม่ที่น่ากลัว หรืออาจจะไปเสริมสร้างบริษัทก็ได้ครับ แล้วอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ หรือว่า อีกข้อมูลหนึ่งเนี่ยที่ผมเคยแนะนำไปแล้วก็คือ CNBC 50 Disruptor ปีแล้วผมก็ทำไปแล้วนะครับ ปีนี้ครับปี 2021 เพิ่งออกมาปลายเดือนพฤษภานี้เองนะครับ ก็จึงอยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ จากข้อมูลนะครับ CNBC Disruptor ในปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ มี 12 บริษัทที่สามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลกได้แล้ว เท่านั้นไม่พอครับ มีอีก 4 บริษัทนะที่กองทุน SPAC นะครับที่เขาเข้าไปจดทะเบียนนะ ระดมทุนแล้วหาเงินเข้ามาซื้อสตาร์ทอัพ ซื้อไปอีก 4 บริษัทที่เคยอยู่ใน list CNBC 50 Disruptor 2020 ครับ นั่นแปลว่าเอ้ยข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้นะ แล้วก็อย่างที่หลายๆคนสงสัยนะครับ เราจะเชื่อถือได้อย่างไรว่าข้อมูลที่บริษัทบอกมา หรือแม้แต่ออกจากปากผู้บริหารเนี่ย จะสามารถเชื่อถือได้ 100% บอกเลยครับว่าไม่มีข้อมูลไหนเชื่อถือได้ 100% หรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี หรือว่าเรื่องของการคาดการณ์ผลประกอบการครับ เพราะฉะนั้นนะครับการกระจายความเสี่ยงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ รวมไปถึงนะครับการเข้าใจถึงภาพรวมอุตสาหกรรม เข้าใจถึงคู่แข่ง หาข้อมูลเปรียบเทียบหลาย ๆ ด้านครับ อย่าปักใจเชื่อเว็บใดเว็บหนึ่ง ถึงแม้ว่าที่ผมบอกครับ โอ้โหพิธีบอก CNBC เนี่ย 50 Disruptor เนี่ยเอามานะ เข้าจดทะเบียนได้เป็น 10 กว่าบริษัทเลย น่าเชื่อถือสูงมาก อันเนี้ยจริงไหมจริงครับ แต่ก็อยากจะบอกครับว่าให้ระวังข้อมูลให้ดี แล้วที่ผมเอามานะครับ CNBC 50 Disruptor นะครับ ก็ไปหาข้อมูลมาว่า เอ้ย เขาใช้หลักเกณฑ์อะไรบ้างอะในการวัดในการที่จะเลือกบริษัทต่างๆ เข้ามา เพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับ สตาร์ทอัพทั่วโลกเกิดทุกวัน มีเป็นหมื่นๆแสนๆ เผลอๆเป็นหลักล้าน สตาร์ทอัพก็ได้นะครับในแต่ละประเทศนะ เพราะนั้นโอ้โหหากันไม่ไหวแล้วครับ แล้วอย่างที่เพื่อนๆทราบกันก็คือ บริษัทสตาร์ทอัพส่วนใหญ่จะเจ๊งครับ ใช่แล้วครับ มากกว่า 90%ด้วยครับ ดังนั้นตัวของ CNBC ก็เลยให้ข้อมูลเหมือนกันว่าเขาหาได้อย่างไรหนึ่งเลยนะครับ เขาบอกว่าการที่เขาจะเลือกบริษัท 50 บริษัทที่เป็น disruptor ขึ้นมาเนี่ย ต้องไปดูว่ามีจำนวนพนักงานเท่าไหร่นะ การเติบโตของยอดขายเป็นอย่างไร การเติบโตของผู้ใช้งานเป็นอย่างไร สามารถระดมทุนได้ขั้นไหนแล้วบ้าง บริษัทเหล่านี้ต้องอยู่ในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต และมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น AI Cloud Computing AR VR Blockchain ต่างๆ ที่ทำให้ต้นทุนของธุรกิจต่ำลง และสามารถแข่งขันกับธุรกิจที่มีอยู่ดั้งเดิมได้ เท่านั้นไม่พอครับเขาบอกว่าการที่คัดเลือกมาเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ๆโอ้นั่งกัน 4-5 คนนะ แล้วคัดเลือกมาเขาบอกว่าเขาเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับจาก 47 หน่วยงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน entrepreneurship หรือว่าการประกอบธุรกิจต่างๆ รวมไปถึงด้านเทคโนโลยีต่างๆนะครับ และ องค์กรเหล่านี้ยังรวมไปถึง ศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยด้วย เพราะฉะนั้นบริษัทที่เขาเลือกมาแนะนำ 50 Disruptor เนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็น่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน และในปีนี้นะครับธีมในการเลือก 50 Disruptor นะครับ มุ่งเน้นในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลดโลกร้อน การประหยัดพลังงานต่างๆ รวมไปถึงนะครับ supply chain ของอาหารด้วย เพราะน่าจะเป็นปัญหาของโลกในอนาคต ซึ่งบริษัทเหล่านี้นะครับจะกระจายตัวอยู่ในทุกอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น healthcare รถยนต์ไฟฟ้าเอ่ยฟินเทคเอ่ยอุตสาหกรรมอาหาร โรงพยาบาลต่างๆนะครับ และที่ผมไปสแกนดูมาเร็วๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปอ่านเหลือเกินเลยเพราะว่าอาจจะมีบริษัทที่เรารู้จักกันบ้างนะครับ อย่างเช่น Stripe หรือว่า Robinhood เนี่ย แอปเทรดหุ้นต่างๆทั่วโลกแอปเทรดทองคำแอปเทรดอะไรต่างๆ Gojek ตีรี่ฉวนนะครับแต่ยังมีอีกหลายสิบบริษัทซึ่งผมเองต้องบอกว่าไม่เคยได้ยินชื่อเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไปอ่านนะครับรายละเอียดมันเยอะมากๆเลยแต่นะครับผมยกตัวอย่าง5บริษัทหรือว่า5สตาร์ทอัพที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่ามันว้าวขนาดไหนว่ามันน่าสนใจขนาดไหนครับตัวแรกนะครับบริษัท Stripe บริษัท Stripe นะครับเป็นฟินเทคที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Payment Gateway ครับบริษัทนะครับตั้งเป้าหมายหรือว่าเรียกตัวเองว่าจะเป็นผู้เพิ่ม GDP ของอินเทอร์เน็ตนั่นแปลว่าเขาพยายามที่จะทำให้การค้าทั่วไปหรือรูป Brick and Mortar ไปร้านค้าจริงๆเนี่ยขึ้นมาอยู่บนอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเพราะจะทำให้เกิดการประหยัดขนาดประหยัดต้นทุนและทำให้ธุรกิจขนาดเล็กนะครับสามารถแข่งขันกับธุรกิจขนาดใหญ่ได้แต่การที่ธุรกิจขนาดเล็กนะครับโอ้เราตั้งร้านค้ามาแล้วเราตั้ง ธุรกิจมาแล้วทำของมาแล้วอยากจะขาย ร้านค้าเหล่านี้เคยมีหน้าร้านไม่เก่งอินเทอร์เน็ตไม่เก่งระบบคอมพิวเตอร์จะทำอย่างไรให้เขามีระบบ Payment ต้องไปติดต่อธนาคารติดต่อ Facebook ติดต่อ Amazon บางทีก็ยุ่งยากถูกไหมครับถ้าธุรกิจที่อยู่ในแพลตฟอร์มอยู่แล้วเนี่ยอาจจะง่ายแต่มีอีกนับแสนนับล้านธุรกิจทั่วโลกนะครับที่ไม่อยู่บนแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นก็บอกว่าตรงนี้แหละเป็นปัญหานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมต่ออันยุ่งยากวุ่นวายเดี๋ยว Stripe ทำให้แค่คุณนะครับต้องมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะแค่ก๊อปโค้ดนะครับของ Stripe เข้าไปนะครับแล้วก็ไปแปะลิงก์ที่เว็บไซต์ของคุณนะครับแค่นั้นเองคุณก็จะสามารถรับจ่ายเงินผ่าน Stripe ได้แล้วโอ้ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยครับอันนี้ผมต้องบอกนะว่าข้อมูลทั้งหมด ที่ผมนำมาเล่านะครับเป็นอะไรที่ผมอ่านมาคร่าวๆนะเพราะฉะนั้นนะขั้นตอนหรือกระบวนการต่างๆต้องมีความซับซ้อนกว่านี้แน่นอนครับแต่เมื่อเทียบกับเราต้องไปรอแบงค์นะขอแบงค์ transaction ขอระบบ QR code มันวุ่นวายยุ่งยากมากๆเลยครับแล้วในหลายประเทศการเข้าถึงระบบ banking ไม่ได้ง่ายขนาดนี้ แล้วตัว Stripe นะครับเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ 2.9% บวกอีก 30 เซนต์แต่ละ transaction อันเนี้ยรายได้ชัดเจน แล้ว Stripe บอกเริ่มตัวมาก ยังไม่เข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้กำลังเติบโตอย่างดี และเขารู้สึกว่ายังเติบโตได้ในอนาคตยังไม่อยากแบ่งใครนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือถ้าเราเชื่อว่าโลกการค้าขายออนไลน์จะเพิ่มสูงมากขึ้น ธุรกิจขนาดเล็กจำเป็นจะต้องใช้ระบบ payment ต่างๆ ยิ่งในประเทศที่ไม่มี infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานทางด้านอินเทอร์เน็ตหรือธนาคารไม่ดีนะครับ นี่คือโอกาสของบริษัท Stripe และบริษัท Stripe นะครับมีการเปิดเผยว่าจะขยายไปยังธุรกิจทั่วโลก บริษัทที่2นะครับ Sentinel One เราได้ยินข่าวนะครับว่าโอ้โหมีการแฮ็กเข้าระบบของท่อส่งน้ำมันนะเรียกค่าไถ่ต่างๆ มากมาย มีการใช้ ransomware โจมตีบริษัทต่างๆ ขโมยข้อมูลลบข้อมูล เรียกค่าไถ่ข้อมูล รวมถึงครับทำลายฐานข้อมูลของบริษัทนั้นๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับนี่คือโอกาสของ Cyber Security ของ Sentinel One นั่นเอง พอเราพูดถึง Cyber Security นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย การที่บริษัทต่างๆ อยากจะมีระบบป้องกันภัยด้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือว่า Cyber Security เนี่ยขั้นสูงต้องจ่ายเงินเนี่ยแพงมากๆเลยนะครับ และ ตัวของบริษัทเนี่ยก็ต้องปรับระบบให้เหมาะสมหรือว่าเข้ากับระบบ Cyber Security นั้นๆที่บริษัทซื้อด้วย แต่ Sentinel One นะครับคิดค้นโมเดลธุรกิจแบบใหม่ทำเป็นรูปแบบ as a Service เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับ Cyber Security ขึ้นมาครับ แล้วให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาที่จะใช้บริการได้ในต้นทุนที่ต่ำ โดยที่บริษัทนะครับจะมี AI ต่างๆ ในการดูแลการเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับ network ของ Enterprise นะครับหรือว่า ข้อมูลหรือว่าโครงข่ายองค์กรเนี่ยโอ้ใครจะเข้ามารู้หมด ไม่ว่าจะเป็น PC ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับทำให้ต้นทุนในการสร้าง Cyber Security เนี่ยลดลงไปอย่างมหาศาลของบริษัทต่างๆ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ ยิ่งบริษัทต่างๆทำธุรกรรมบนอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเท่าไหร่ แปลว่ารางวัลของแฮกเกอร์ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แล้วโลกจะไปยังอินเทอร์เน็ตครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart City AR VR FinTech เอ่ยดังนั้นนะครับก็มีโอกาสที่บริษัท Sentinel One นะครับจะเติบโตขึ้นไปอีกอย่างมหาศาลเลย บริษัทที่ 3 ครับ Cockroach Lab เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับระบบอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะ เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าถ้าบริษัทไหนเริ่มใช้ Cloud Computing เริ่มเปลี่ยนข้อมูลที่จะเก็บเป็นเอกสารเป็นกระดาษเนี่ยนะ มีการประมวลผลได้อย่างยาก เข้าถึงข้อมูลก็ยาก ปล่อยให้หลาย ๆ คนเข้ามาถึงข้อมูลก็ลำบาก อันนี้คือต้นทุนทั้งนั้นเลยครับ รวมไปถึงการส่งผ่านข้อมูลด้วยนะ ดังนั้นนะครับ ธุรกิจต่างๆ ในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้บริการ Cloud Computing จะเก็บรูปแบบเอกสารรูปดิจิทัลมากยิ่งขึ้น แต่นะครับบริษัทต่างๆ จะใช้ระบบหนึ่งถูกไหมอย่างที่ผมบอก Cyber Security ก็ใช้ของอีกระบบหนึ่ง อยากจะใช้ Cloud อุ๊ย อันเดียวมันไม่ค่อยสบายใจเนอะเราเป็นบริษัทใหญ่แล้ว อาจต้องใช้ของ AWS ของ Amazon ด้วย ใช้ Azure ของ Microsoft ด้วย ใช้ Cloud ของ Google ด้วย การส่งผ่านข้อมูลก็ลำบากครับ รวมไปถึงจะใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่บริษัทซื้อมาใช้งานเอง เช่น Salesforce หรือแม้แต่ Oracle ที่จะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลต่างๆ ขึ้นมาอีก ทำให้การส่งผ่านข้อมูลหรือการรวบรวมข้อมูลเนี่ยเป็นไปได้อย่างช้าครับ และสมมติว่าบริษัทเนี่ยโอ้โหมีข้อมูลจำเป็นเลยนะ ที่ต้องการข้อมูลเรียลไทม์เพื่อสร้าง dashboard เพื่อให้ไปประมวลไปคำนวณเนี่ยแบบเรียลไทม์นะ ก็สามารถทำได้ยาก บริษัท Cockroach มีซอฟต์แวร์ที่สามารถทำให้การเชื่อมต่อข้อมูลของหน่วยธุรกิจต่างๆ เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว บริษัท Cockroach บอกนะครับว่าถ้าคุณมี PC เครื่องเดียวนะ ใช้ระบบของเขา คุณสามารถกระจายไฟล์หรือว่าทำงานจากไฟล์เครื่องเดียวเนี่ยส่งไปเป็นร้อยๆ เป็นพันๆเซิร์ฟเวอร์ได้เลย อย่างรวดเร็วด้วยทำให้ธุรกิจได้ข้อมูลแบบเรียลไทม์แก้ปัญหาได้แบบเรียลไทม์เราลองนึกดูนะครับว่าโอ้โหมันเป็น ความเขาเรียกว่าไงอะ เป้าหมายหรือว่าเป็นไอเดียขนาดไหนว่าเป็นแบบอุดมคติขนาดไหนที่ธุรกิจนะ สมมติผมบอกว่าผมมีร้านค้า 20 สาขา ผมรู้ได้เลยว่าอุ้ยสาขาหนึ่งที่ชลบุรีนะ มีการขายขนมปังไป 1 ชิ้น อ้าวมาไป 2 ชิ้นแล้ว สาขาอื่นขายได้กี่ชิ้น สาขาไหนกำลังมีปัญหา ถ้าข้อมูล real time ขนาดนี้นะครับ จะทำให้ธุรกิจสามารถดัดแปลงประยุกต์ใช้หรือว่ามีข้อมูลที่ดีในการพัฒนาธุรกิจอย่างมากเลยครับ และนี่แหละครับก็คือโอกาสของบริษัท Cockroach ต่างๆ ที่จะมา aggregate ข้อมูลหรือว่าทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยในระบบ network ของเราสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ต่อมาครับบริษัทที่ 4 Sila Nanotech เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับ โดยเมื่อก่อนนะครับให้เปลี่ยนขั้วแอโนดนะครับจากแกรไฟต์ให้กลายเป็นซิลิคอนนะครับ ก็พูดง่ายๆครับก็คือทรายที่มีความบริสุทธิ์สูงนั่นเอง จะทำให้แบตเตอรี่นะครับมีความทนทานมากยิ่งขึ้น สามารถเก็บพลังงานหรือว่า density ของตัวพลังงานเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ ขนาดเท่าเดิมเก็บพลังงานได้มากยิ่งขึ้น และปัจจุบันนะครับบริษัทเนี่ยตั้งโรงงานแล้วนะครับที่จะผลิตเป็น mass production จะสามารถผลิตออกขายได้ในปี 2024 ครับ บริษัทตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถผลิตแบตเตอรี่ที่วิ่งได้เป็น หลักล้านไมล์และสามารถนำมาชาร์จได้เนี่ยมากกว่าหมื่นครั้ง รวมไปถึงอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับมากกว่า 30 ปี โอ้โหฟังดูแล้วเนี่ยแปลว่ารถ 1 คันเนี่ยใช้แบตเตอรี่รอบเดียวพอ เพราะว่า 30 ปีเนี่ยรถน่าจะไปก่อนแบตเตอรี่นะครับ และเท่านั้นไม่พอนะครับ บริษัท Sila Nanotech นะครับ BM และ Daimler เข้ามาลงทุนเรียบร้อยแล้วครับ บริษัทที่ 5 นะครับ บริษัท Trustio บริษัท Trustio ถือว่าเป็น business model ที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจ e-commerce อย่างมาก เขาบอกเลยครับว่า อ๋อ Amazon เนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ของ e-commerce ใช่ไหม คุณเนี่ยร่ำรวยมหาศาลนะ แต่ของที่ขายบน Amazon เนี่ยเยอะมากเกินไปทำให้หลาย ๆ ธุรกิจหรือว่าหลาย ๆ product เนี่ยลูกค้าไม่เห็น เท่านั้นไม่พอตัว Amazon เนี่ยนะยังมาทำสินค้าแข่งเองอีก ยกตัวอย่างเช่น สมมติสบู่ขายดี Amazon ก็ทำสบู่ออกมาขายในราคาที่ต่ำกว่าทำให้ผู้ค้าเนี่ยโหได้รับผลกระทบอย่างมาก เขาก็เลยบอกครับว่าจากข้อมูลที่เขาได้มานะ มันมีแบรนด์หรือว่ามีproduct ใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมายทุกวัน แล้วณปัจจุบันนะ ผู้บริโภคไม่ได้เชื่อแบรนด์เก่าๆอีกต่อไปแล้ว แต่เขาเชื่อในการรีวิว เขาเชื่อในการคนจริงๆเนี่ยเข้าไปใช้งานแล้วมาบอกว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไร เพราะฉะนั้น Trustio นะครับจึงเห็นโอกาสเขาเลยเข้าไปซื้อธุรกิจ เข้าไปซื้อ product ต่างๆนะครับเพื่อมาพัฒนา product เพื่อมาปรับปรุงกระบวนการผลิต โดยที่เป้าหมายนะครับมูลค่าของบริษัทที่เข้าไปซื้อก็คือมียอดขายตั้งแต่1ถึง10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อบริษัท Trustio ซื้อมาแล้วนะครับเขาก็ทำการรีวิวทำการ marketing repackaging ใหม่ทำให้ยอดขายของผลิตภัณฑ์นะครับเติบโตอย่างก้าวกระโดด และปัจจุบันนะครับบริษัท Trustio นะครับมีแบรนด์ในมือมากกว่า 100 แบรนด์ และมีสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมากกว่า 15,000 ชนิด นี่แหละครับก็คือบริษัทเห็น pain point ที่เกิดขึ้นนะกล้าชนกับยักษ์ใหญ่ในมุมมองที่ เห็นความสำคัญหรือว่าเห็นความเดือดร้อนของผู้บริโภค หรือว่าลูกค้าเป็นหลักนั่นเองครับนั่นคือ e-commerce หรือว่า SME เจ้าเล็กๆ นั่นเองนี่นะครับคือ 5 บริษัทที่ผมยกตัวอย่างมานะ 5 จากใน 50 นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีอีกหลายบริษัทที่น่าสนใจในการลงทุนอย่างมากนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยสนใจอยากจะให้เข้าไปอ่านนะครับที่ CNBC 50 Disruptor 2021 นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าข้อมูลที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจลงทุนนะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปศึกษา เข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติม เข้าไปดูงบการเงินด้วยนะครับ และขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับที แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีนะครับ แล้วก็ตัวผมเองนะครับก็จะมีห้องเรียนพิเศษนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจการลงทุนจริงๆเนี่ย ก็สามารถ เข้าไปสมัครสมาชิกเลยครับ เนื่องจากนะครับในบางครั้งเนี่ยความเห็นส่วนตัวผมไม่สามารถที่จะพูดออก Public ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะติดด้วยกฎหมายเอ่ยด้วยใบอนุญาตทางด้านการเงินที่ผมมีเอ่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นวงในเนี่ยผมก็อาจจะพูดได้เต็มที่มากกว่านะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นส่วนตัวได้มากกว่า รวมไปถึงมุมมองต่างๆ ที่ผมไม่ได้แสดงหรือว่าไม่ได้พูดในที่คลิปสาธารณะนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ หรือว่า สมัครสมาชิกมาแล้วเนี่ยอยากจะมีคลิปอะไรพิเศษหรือว่าสนใจอะไรเป็นพิเศษเนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะครับใน LINE นะครับผมแนะนำว่าใน LINE มากกว่านะว่าในคอมเมนต์ Facebook หรือว่าในคอมเมนต์ YouTube เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้อ่านนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ